ฮัลโหลสวัสดีครับเหตุการณ์นี้มีคนมาคอมเมนต์ผมอันนี้ตอบคอมเมนต์หน่อยขอบคุณมากสำหรับความคิดเห็นที่มีผมไม่ว่าเขานะแต่เขาอาจจะฟังผมไม่หมดเขาบอกว่ามันมีคลิปเรื่องใช้หลักการแพทย์ในการนับย้อนหลังคดีเกี่ยวกับเมาแล้วขับผมยืนยันนะกินสุราแล้วขับรถได้แต่ไม่ควรเพราะอะไรครับพระราชบัญญัติจราจรกำหนดให้คุณขับรถได้แต่ต้องมีแอลกอฮอล์ไม่เกิน50ผมพูดตามหลักกฎหมายนะแต่อย่ามาบอกดราม่านะว่าทนายบอกกินเหล้าแล้วขับรถได้ก็ถ้าเกิดขับไม่ได้ก็ไปออกกฎหมายว่าห้ามขับแต่เขายอมกันได้ตรงที่ว่าไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คลิปเนี้ยบอกว่ากำลังบอกว่าหลักทางการแพทย์ผิดหรือใช้ไม่ได้หรอครับหลักการพวกนี้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์นะครับมันใช้ไม่ได้จริงคงไม่กล้าออกเป็นประกาศคุณไปฟังดีๆนะในคลิปผมบอกหลักการแพทย์ใช้ได้แต่บริษัทประกันภัยเอามาใช้ผิดหมายความว่าเขานับจำนวนแอลกอฮอล์เนี่ยการกำจัดแอลกอฮอล์ค่าวัดแอลกอฮอล์เนี่ยเขานับผิดคือการนับค่าตรวจวัดย้อนหลังเนี่ยมันต้องใช้แพทย์เป็นคนนับไม่ใช่ให้ฝ่ายสินไหมเป็นคนนับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมยืนยันหลักการแพทย์นับขณะเกิดเหตุใช้ได้แต่ต้องใช้แบบถูกวิธีการหรือนับแบบถูกวิธีการซึ่งมันมีปัจจัยเยอะน้ำหนักส่วนสูงระยะเวลาดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มชนิดไหนยังไงแต่ที่ผมพูดเนี่ยคือมันคนละเรื่องกันกับเรื่องที่บอกใช้ไม่ได้เข้าใจตรงกันนะโอเคสวัสดีครับ